สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาลงท่งลงท่าอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้า เด้อจ้า เด้อ สวัสดี FC ใหม่และ FC เก่าเด้อจ้าเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้ตากับยาย ไป ลุยเลยพี่น้อง ลุยเลย ไป วันนั้นนี้เราไปทางเกี่ยวเหรอตาทอง โอ้ย ยังอีกสองงานว่ะ อ่ะ พี่น้อง ไปลุ้นเลย ลงมือเลยพี่น้อง ลุ้นเลย
กบนั่งบ่พี่น้อง
กบนั่งกบหมอบบ่เนาะ โอ้ย ลงก็สิตกบันได เออ ตกบันไดเพิ่น สิตกกันแท้
ไปเลย
แม่งเขาใส่หลอบไปหมดแล้วว่ะตาทอง
จัก
อ่ะ ลุ้นต่อไปพี่น้อง
สิบ่เหลือ สิเหลือหยังบ่ นั่น นั่น
อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย เต้นดอดขา <laughs> ลูกสาวจอย เอ้า เขียดแม่นบ่ตาทอง
เขียดยังไงล่ะพี่ แม่นนำบ่ทัน
ตกใจหมด
หัวกบ
ว่าแต่หัวกบตาทองว่ะ โอ้ย แต่ทุกปีตีแตกจวดจวดจวด เออ เฮาบ่ได้เอาคนหมานมานำบ่ คนหมานก็ออกจากอันนี้ก็บ่ได้ จากเฮือน พี่น้อง เอ้า หา ไป หาต่อไป หาโดนเติบแล้วว่าท่าน พ่อโตอยู่พี่น้อง มาเก็บแอวกับตาทองเด้อพี่น้อง บรรยากาศ นี่หยัง ในเขียดอีนาตัวหนึ่ง อ้าว ตัวแรกแหกหมาน
เนาะ
เอาใส่นี้นะ อ๋อ ขนาดกระสังใหม่เลยนี่ โอ้ย แดดก็ออกแห้ง ขนาดมาแต่เช้า ลุยต่อไป ตาทองเลย ตาทองว่าไปเห็น เห็นฮอยมันบ่ตาทอง อ๋อ พี่น้องบ่เห็นหม่องเลย แล้วมีมันต้องมีหม่องจ้ะพี่น้อง
อีจิก
เขียดอีจิก
กับกะปู เฮ้ยเนาะ
นี่ถ้าเปิดจังซี่พี่น้องมันหมอบตุ้งตุ้งเลยเด้นี่ นี่บ่เห็นเลยพี่น้อง
โอ้ย คักเลยว่ากบ ตา
เอา เข้าไป วิธีการหาเลยพี่น้อง เบิ่งยาวๆ เลย เบิ่ง ทอง
กะปู
นึกว่าในหม่องนะ
ว่าแต่แหกลงไปนะ
นี่หยังล่ะ นี่หยัง
เขียดอีมื่น
เขียดอีมื่น ถือ คุบนำบ่ทันอีกล่ะ โอ้ย ตาทอง เฒ่าละ
นี่ว่าแต่หูปู
ตาทองเฒ่าแล้ว
เอาในจักใส่โต้บ่ได้บ่
นี่ได้พอสี่โตอะ ย่านได้เต็มกระสังอยู่นี่ <laughs> โอ้ย พี่น้อง เบิ่งเมื่อละตาทอง บ่ทันพ้อ พอโตอยู่พี่น้อง อย่าไปหาหยังแทนละเด้อบัดนี้ บ่ได้กบก็กินใบไม้บ่ตาทอง กินใบไม้คือกระบงอีหลีแหละพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งติล่ะ หาของคาวบ่ได้เลย <laughs> ตามีจด มีเป็นตามีเลยแหละ นี่มันกรอบสนิทหยังก็ มันแหนบแหบแกบสนิทเนี่ย ก็ต้องกบหมอบคักพี่น้อง
เฮ็ดเขาเขียนหอนมอมันคุณว่า
แม่น มีหยังตาทอง
เห็นดุดดุดบุกบุกว่าหนักอย่างมืนมืน หาย ว่ามืนมืนหายไป
นั่นนั่นนั่น
เอียง เอียง
นั่นเขียดอีหมูบ่
เอ๊ะ
หายจ่อยพี่น้อง
<coughs> มาจากไหน โอ้โห
ดูท้ายมั่ง มีหยัง
แม่นบ่
จักแล้วบ่ได้แนม
อีหมู
นี่เขียดอีหมู
แม่นเขียดอีหมูหรือบ่
แม่นบ่ มันเขียดตะปาดโอ้เขียดอีจิก
โอ้ย
โอ้ย
นี่เขียดอีหมื่น
อืม
อุ้ยอีหมื่นนี่บ่
กะขีดอีหมื่นมันก็หมื่นตัวสมซื่อหมื่น
ควรเขียดอีหมูพี่น้อง
มีหยัง
หมูใหญ่หมูใหญ่
เดี๋ยวเขียดอีหมูเลยพี่น้อง
ต่อไปมันพอหมูแล้วก็พอกบ
นานว่า อ้ายมันๆแล้วพี่น้อง
หักเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หมู ลุยต่อ
โอ้ยปูว่าแต่กบ
พี่น้องเปิ่งหมดอีกล่ะ เอ้ย ยังเธอท้อง ปูปู ปีนี้บ่มีคนหมานมานำติ ก็เลยบ่หมานบ่ ท้อง
มาหายเลย
หายอีกล่ะ
นั่นก็บ่ทัน
ตาทองเลยเขียดอีหมื่น หาซอยตาทองด้วยจ้ะ โอ้ย เออมันเป็นตาหมีเลยตาทอง
มันบ่ทันลง
มันมาทันลงบ่พี่น้องหาหลายหม่องล่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นกำลังใจให้ตานี่เด้อจ้า เบิ่งหยังกะเราเห็นหยังกะเบิ่งเรานี่เด้อจ้าเด้อ โอ้หุ่นนี่ห้อยเขาใส่หลอดพี่น้อง นี่ ห้อยเขาใส่หลอด นี่พี่น้องหมองเขาใส่หลอด ตาทองสิไปเบิ่งหมองนั้นอีกเทื่อนึงก่อน อ๋อหมองเขาใส่หลอดหมองเขาใส่หยังก็ แงบ ออกพี่น้อง เปิดเมื่อกี้ตาทองมุ่นในยางไปทางพุ่น เป็นออกตัวคุบว่าท่านสามมือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งอันนี้ อะไรตาทอง มันเป็นตาหมีเลยตาทองมันจะ ตาหมอ
ลง
เออ
กะปูบ่
จัก ป๊าด นี่หม่องมัน เห็นแต่หม่องมันอยู่เด้ นี่ยังจักโต พอป่นไปป่นเลย โตหนึ่ง เนาะ ตาทอง ไปไหนก็ไปหาเก็บใบไม้เฮา ปะปะ เปิดด้นเติบล่ะ เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงล่ะพี่น้อง มาตั้งแต่เช้าๆ พุ้น อ่ะ มันเด้อตาทองปะ
หมานคือเก่า
หมานคือเก่า โอ้ย จับก่อน
นี่
ถ่ายบ่ทัน
จับก่อนพี่น้อง เต้นไวกะโพด
เต้นไว โอ้ย โอ้ย ลูกสาวบ่ได้ลงมา โอ้ ได้สองหมู่ล่ะ
กัดตีนเขาป่านี่ก็หายเลย
หายเลยติ เออ
โอ้ย
ได้สองหมู่
ที่สอง
หายเลยบัดนี้ เขียดมีแต่อีหมูซ้ำ มีแต่หมูใหญ่ๆ ซ้ำ ได้บ่ตาทอง
บ่ทันดี ไว้คือกันนี่
บ่ อ๋อ ดุดไว้
หายเลย
หายเลย แม่นบ่ อ่ะ นี่นี่นี่ ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึง ลูกสาวมาเปิดเห็นเลยนี่ จับ จับ จับเลย
โอ้ย งอบ
นี่
เนาะพี่น้องเนาะ
นี่ มาเลย
บัดสิหมาน
อ่ะ ตาทองใส่ โอ้ ว่าสิเปิด เอ้ย เห็นบ่ หมานแล้ว หมานแล้ว
มันสิมีแน่อยู่ดอกพี่น้อง มันแต่มันห่าง
แต่มันห่าง ว่าสิพ้ออีหลีเด้พี่น้องนี่ มาเปิดนอนเฉย นี่ว่ามันมาเต้น ตาทองม่วนได้ไปคุบทางผุนอยู่ อ้อ เขียด พ้อยัง นั่น ในมือวะ นี่ เออ เขียดนางหมู หม่องมันใหญ่บ่ อ่ะ เราก็สิหาทางผีต่อ โอ้ ว่าสิไปเก็บยอดใบไม้เอง ได้กบละหมานเลย ได้กบละหาวเลย นอนแล้ว นอนแล้ว ลุยต่อไป เห็นบ่ตาทอง มันมีครูบ่ โอ้ตาทองมองมันมันนั่น
มองกบที่
มองแท้
แท้แม่นคักๆ ตุ่น
มันสิโตใดคือมันโตมองข่อยเปิด
เยอะ
เปิดเรื่อยๆตาทอง ทอง
เฮ้ย
เห็นบ่น่ะ เห็นบ่
ตัวไหน
นี่
นี่นะ
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
อุ้ยตาเนี่ยบุ
ตาทองเนี่ยมาเห็นเดี๋ยวลูกสาวจับเด้อ เห็นบ่นี่เออนี่เห็นบ่นี่พี่น้องจับเลย
นี่พี่
ตาทองจับเลย
อุ้ยมันดูดเข้าไปพุ่น
เออ นี่ อ๋อพี่น้องเห็นบ่ตาทองเนี่ยมันนี่เนี่ยบ่ค่อยเห็นน่ะ
บ่ค่อยสัตว์เด้อพี่น้อง
โอ้ยลูกสาวก็มันเป็นในมือเห็นไหม
เออ
มันๆเลยมัน
อุ้ยถอยไถไถไถ
โอ้มันไถไปนะโอ้นี่ห้อยไถ
ถอยเข้าไป
เออ
อีที
เออ
ตัวสองว่า
ตัวสองว่า
ไถ
ไถ เห็นบ่ ลูกสาวหาบ่ค่อยถนัดดอกมันจังไดดอกมันเจ็บมือเอาตาทองใส่
กันคนมานมากเลย
แม่แต่คนมาคิดถึงยายเนาะนี่ตัวที่สองแล้วพี่น้อง
คนมานมาเนี่ยเข้าดีครับเลย
แม่น เรามาเก่าอยู่ดีที่นี้เราสงสัยเราสิบ่ได้ ลงคลิปทำมาหากินเด้อจ้ะถ้าทายก็ทายในอยู่ในเฮือนนี่แหละจ้ะจังไดก็เป็นกำลังใจเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ
ขัดออกมาก็ออกมาล่องนิดหน่อยเท่าไหร่พี่น้อง
ออกมาแล้วก็ว่าเราก็เจ็บอีกคือเก่า มันแล้ว หมานเนาะเปิดน้อยๆก็เห็นยังวะ
ดึงจนเมื่อยก็บ่เห็น
ถ้าท้องเรื่องเท่าคุณละ ขนาดเสียเบิ่งได้เมื่อกี้พี่น้องนั่นมา เอามือยังน่าละเท่าเลยเนาะ เอาลุยต่อ เพื่อพออีกไอ้มันนั่น เห็นบ่
นี่นะ
เออนั่นแหละนั่นละ
พอเรื่อยๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มันแล้วพี่น้อง ไป ยังเขียดอีมือน่ะเต้นออกได้น่ะ มันน่ะพี่น้อง ทองพ่อว่าตาทอง ป้านหูกบพี่น้อง
บ้านง่ายกบเลย
เป็นหูปูหูเอียนบุ ลุยต่อ ตาทองหาต้นตะเก้ารุดล่ะ พอในเขียดอีโมมาคือลูกสาว <laughs> ตาทองว่าต้องไม่ยอมแพ้
บุก
บุกอย่างเดียว ไอ้บ่ตาทอง
โอ้โห ตั้งปกเลย
ตาทองไหวบ่ อ่ะบ่ไหวก็กลับเฮือน ไปพัก ค่อยลุยใหม่พรุ่งนี้ แต่เก่าอยู่ใจล่ะ อ๋อ เพิ่นเลยย่านหาย
ตาบ่กินกบบ่
ค่ะสิเห็นเปิดน้อยๆก็เห็นตาทองคือลูกสาวนะ
เห็นก็เห็น
ยังวะ ถ้าบ่เห็นก็บ่เห็นเลยเด้พี่น้อง หาจนเมื่อยก็บ่เห็น มานอยู่มื้อนี้ มานมาน เบิ่งดากตาทอง
ถ่ายดากแม่บ่เห็น
เออมองโอ้ยขนาดเจ้าได้นี่อุ้ยอย่าพี่น้อง
บอกออก
บอกออกเลยเนี่ยกระโดดย่วงตาทองคุบนำบ่ทัน อุ้ย อ่ะเห็นหมูนำก็นำกับบ่ทันพี่น้อง แบบมุกมุกมุก อะ มายัง ฮะ เอามานี่ก่อนพะนะ ไป รับเงินเฮา ไปล้างมือ ในศอกในสระปะ พี่น้องเมืองเขาใส่ หลอบใส่แปะเต็มเลยนี่พี่น้อง นี่นะเฮายังหมานอยู่ เขาก็ทำมาหากินกันเนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตบ้านเฮา อ่ะ ลาบมือกลับเฮือน ไปหาล่างให้เพิ่นเบิ่งนะ ตาทอง นี่ นี่หวานคือกันเลยพี่น้อง นี่
พอกินพออยากอยู่มื้อนี้
พอกินเลยมื้อนี้
แจ๋วเลย
เลาะหากบมื้อนี้ก็มันๆรัวๆคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายด้วยดีเสมอมาจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูกสาวคนนี้ผากพิษ ผากพิษผากถูกก็ขอถูกขออภัยด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปแล้วพี่น้อง
จุ๊บ